สวัสดีครับ <coughs> ผมปุ้ย เจ บี ชาแนล ครับบ่ต้องเห็นหน้ากันเลยเนาะ มื้อนี้ พาพี่น้องเมืองปูครับ นี่ยังเกาะ กับปู <laughs> สิเฮ็ด เสื้อผ้าลูกพี่ครับหลังจากเมื่อวานเพิ่นให้ เงินมาว่าสิถ่ายคลิปตั้งแต่ เงิน YouTube ได้บ่ละ จังหวะมันได้ออกไปต่างจังหวัดพอดีเลยบ่ได้ซื้อของมาเฮ็ดให้เพิ่น กินนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเงินค่าตัว ซื้อปูมาจากโลสี่โลทั้งเบิด
โล
สามโลครึ่ง ตัวนี้มันโลครึ่ง อืม อันนี้สิหนึ่งน้ำมันหลายครับสิหนึ่งน้ำแล้วก็สิย่ำน้ำบ่ โอ้ถึงย่ำถึงถึงเออตำตำตำ
ตั้ม
หนึ่งนี่ครับซาเจบี เซฟ
สวัสดีค่ะ มือเปื้อนเด้อพี่น้อง
วันนี้กินปู หลังจากเมื่อวาน
กินปู หลังจากเมื่อวานเฮ็ดงานลูกพี่ก็ให้เงินมา
เออ
ค่าโตนะจ๊ะ แต่ว่าบอกเรา
ถ่ายโฆษณาเขา
บ่เอาแล้วก็เอาให้คือเก่า
แมน
อือเราเอาให้คือเก่าก็เลยว่า เออถ้าเราให้เขาก็ไปหาซื้อหยังมาเฮ็ดให้เรากินดีกว่าก็เลยว่าสิก็เลยปรึกษากันกับพี่ปุ้ยก็เลยว่าไปหาซื้อหยังมาเฮ็ดให้เรากินเพราะว่าเรามักกินป
กินปูเนาะ เพิ่นมักกินูปู
ตั้งแต่
ก็เลยไปซื้อปูมาเฮ็ดให้เพิ่น
ช่วงโควิดมาแล้วก็บ่ได้ซื้อมาให้เรากินจักเทื่อเขาบ่มาขายก็เลยบ่ได้กิน
เออบ่ทันได้กินจักเทื่อ
ก็เลยนี่แหละเขามาขายก็เลยไปซื้อมาเฮ็ดให้กิน
ถือโอกาสแล้ว
ถือโอกาสได้โอกาสก็เลยไปซื้อเลย
เอาเสียงไผห้องอยู่นั่น มึงกันนะ เสียงเสือติ ใส่นั่นไปนั่นสวัสดีค่ะแน่สวัสดีค่ะแน่นั่นสวัสดีค่ะยัง เออการบ้านเสร็จแล้วนั่นเขียนหยังสวัสดีค่ะยัง เออเขียนหยังก็ เขียนหยัง <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ค่ายเพลงอยู่ห้องอัดนี่แหละครับนี่ หลังจากหับลูกสาวแล้วหับน้องกันได้แล้วกะ มาดวงมาพี่ มาเก็บของพอเมื่อคืนแขกหลายเมื่อวานแขกหลายครับ ถ่ายงานกันเบิดมือ เริ่มเปิดกล้องบ่ายโมงแต่ว่าคนนั้นเต็มสวนตั้งแต่แปดเก้าโมงพี่น้อง บรรยากาศโอ้ย คือจังบ้านเฮานี่แหละ นี่ก็สิลง ลงทั้งเพจทั้ง YouTube แล้วนะ YouTube แล้วเนาะ เมื่อเช้านี่ก็ลง เอ่อเบื้องหลังนะครับการถ่ายทำ ฝากพี่น้องติดตามเมืองน้ำเด้อฝากช่องปุ้ยเจบีชาแนลไว้น้ำเด้อกับพี่น้องเด้อช่อง YouTube เด้อปุ้ยเจบีชาแนล แล้วก็ในเพจ ซายเจบี ยัง
ไลซี่ชาแนล
ลอยซี่ชาแนล
แล้วก็ปุ้ยเจบีไลซี่ชาแนล
อ่า ขี้หมาอยู่ไหน
อยู่ข้างประตู
เก็บยัง
ยังขี้หมาแห้ง
ฮ่าฮ่าฮ่า เหี้ยอ้วน อย่าว่านายอ้วนได้เข้าได้เป็นพระเอกเลยนะเมื่อวานเนี่ยนะ อ้าว เดี๋ยวมือแรงบัดกินหมดละที่เราไล่สดให้พี่น้องเมืองอีกทีนึงครับตอนนี้ก็จากไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ